แวะมาเยี่ยมบ้านพี่ออฟที่กาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวให้พี่ออฟพาทัวร์นะฮะ
ยังทำไม่เสร็จครับผม
กี่ปีแล้วเนี่ย
สามปีนี้ครับ
แล้วเป็นช่างเองด้วยนะ
ใช่
ว่าไปนะ
เป็นช่างเองทำเองครับค่าแรงไม่เยอะค่าของจะแพงหน่อยครับผม
อ๋อ
อันเนี้ยที่เรายืนนี่คือห้องรับแขก ตอนนั้นทำเพื่อเป็นห้องแม่ห้องน้องสาวแล้วก็ห้องผม
แค่โครงสร้างนะทุกคน แต่ว่าทิ้งร้างไว้ประมาณสามปี
ใช่ครับ ใช่ก็ไม่ได้ทำเลยตั้งแต่แม่เสียครับไม่ได้ทำเลย
อ๋อก็คือขาดทุกอย่างประตูฝ้า
ใช่ครับ
บานเกล็ดงานฝ้างานประตูนี้มันเท่าไหร่
ประตูก็ประมาณสองหมื่นฝ้าก็ประมาณสามหมื่นทางหลังแล้วก็หน้าต่างรวมๆทุกบานก็น่าจะประมาณสามสี่หมื่นนะ
อ่ะแล้วงานพื้นอ่ะ
ก็ปูกระเบื้องด้วยแต่กระเบื้องก็จะแพงหน่อยครับประมาณห้าหมื่นนะน่าจะอีกสองแสนกันอาจจะเสร็จ
สองแสนจบ
ใช่ครับ
โอ้ แค่เนี้ยเอาจริงๆก็เพิ่งเคยมาเห็นแบบสภาพจริงๆตรงนี้
ครับ
แล้วก็อยู่กับพีมมาสามปีแล้วแล้วบ้านหลังนี้แสดงว่าสร้างก่อนทำงานกับพีมจริงๆอยากให้มีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยอยากจะช่วยตรงนี้ให้พี่ออฟได้อยู่ที่ดีๆ
ครับ ครับ
นะเพราะว่า ทุกอย่างมันจะได้สบายขึ้นมีหน้าต่างมีหลังคามีฝ้าอาจจะมีแอร์ด้วยก็ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาเอารถออกไปเลยไปในเมืองลูกไป
ขอบคุณครับผม
อ่ะไม่เป็นไรก็ได้แล้วนะพี่ออฟนะ
ครับผม
บ้านใหม่ก็หลังคาพื้นหน้าต่างมีครบมีแอร์ด้วยโชคดีพี่ไปละ